ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 137 วันพิธี
เมื่อวันมงคลมาถึงมันรายล้อมด้วยผู้คนมากมายยิ่ง เฉียวเฟิงนั้นมีมารดาเพียงคนเดียวที่ถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ หากแต่ทางด้านตระกูลพานนั้นกลับมีมากมายยิ่ง พิธีหมั้นหมายที่โลกแห่งนี้ไม่ได้เรียบง่ายเช่นโลกเก่าก่อนของเฉียวเฟิง นั่นเพราะมันต้องเชิญแขกเหรื่อเครือญาติมากมายมาเป็นสักขีพยาน แม้ทั้งสองจะยังไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันหากแต่เมื่อผ่านพิธีวันนี้ไป เมื่อสตรีวัยเยาว์พาลี่ผ่านวันเวลาล่วงไปจนถึงอายุ 18 ปี แม้ทั้งสองร่วมหลับนอนจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ผู้คนในดินแดนนี้ก็จะไม่ติเตียน ไม่ถือว่าผิดลิขิตต่อฟ้าคล้ายกับว่าพิธีหมั้นนั้นประหนึ่งได้แต่งงานเข้าหอกันจริงๆไปแล้ว นอกจากนั้นพิธีหมั้นหมายนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่นัก ตระกูลพานจัดเลี้ยงเชิญผู้คนมากมาย หมดทรัพย์สินวันเดียวร่วม 2,500 ทอง ผู้ที่รู้ถึงทรัพย์สินที่ใช้ในการจัดงานนี้ต่างรู้สึกถึงความใจป้ำของตระกูลพานยิ่งนัก บางคนถึงกับเอาไปพูดว่าบิดาตระกูลพานคนนี้ช่างรักลูกสาวคนนี้ยิ่ง ถึงกับยอมหมดเงินทองทรัพย์สินที่สั่งสมมาตลอดชีวิตมากมายถึงเพียงนี้ เพื่อรักษาเกียรติของบุตรธิดาวัยเยาว์ของตนไว้ หากแต่พวกมันหารู้ไม่ นี่ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ายิ่งสำหรับมันผู้เป็นบิดา 100,000 ทองคำและแหวนทองอันหายากยิ่งหนึ่งวง ทำไมมันจะไม่กล้าไม่จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ เกรงเป็นที่ครหามากกว่าหากตระหนี่ถี่เหนียว หากแต่คิดไปคิดมาบวกลบ ทรัพย์สินที่ฝั่งเจ้าบ่าวมอบให้ แม้มันจะเก็บไว้เสียครึ่งหนึ่งมอบให้พานรี่บุตรรักอีกครึ่งหนึ่งตลอดชีวิตก็ใช้ไม่หมดแน่แล้ว บิดาพานรี่คิดเช่นนี้ก็มีความสุข ไม่เสียดาย 2,500 ทองที่หมดไปแม้แต่น้อย ต้าไห่จิงเหอลีกัง สนุกสนานดื่มกินกันที่โต๊ะกับเหล่าสหายวัยเยาว์รุ่นเดียวกันจากหมู่บ้านสวนไผ่ ที่ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มการค้าตระกูลต้าสหายพบเจอกัน จึงไม่มีเรื่องฐานะมาขวางกัน สามคนนี้ไม่ถือตัวต่อสหายเก่าวัยเยาว์แม้แต่น้อย ยอดหญิงงามร่วมเป็นญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งเฉียวเฟิง สวีอันฉีเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือจากทางฝั่งพาลี่ นอกจากนั้นยังมีผู้คนมากมายนับหมื่นร่วมงาน เมื่อถึงเวลาอันดีหนึ่งสตรีวัยเยาว์และหนึ่งบุรุษหนุ่มองอาจ ต่างแสดงความขอบคุณต่อฟ้า มันยังไม่ใช่การไหว้ฟ้าดิน หากแต่ก็ถือเป็นการประกาศต่อฟ้าเช่นกันว่า สตรีน้อยพาลี่คนนี้ถูกจับจองเป็นคนมีเจ้าของแล้ว จากนั้นขอบคุณบิดามารดาของทั้งสองฝ่าย ทำความเคารพญาติผู้ใหญ่ที่เมตตา พาลี่และเฉียวเฟิงไม่ได้สวมชุดแดงในการทำพิธี ดังเช่นธรรมเนียมโลกเก่า หากแต่ที่ดินแดนนี้ชุดมงคลคือสีทอง วันนี้พานลี่สตรีวัยเยาว์ของเรานางช่างงามนัก นางสวมใส่ชุดหงส์ทองยาวร่วมพิธีส่วนเฉียวเฟิงคือมังกรทอง ในส่วนขั้นตอนสุดท้ายของพิธีนี้คือการมอบของแทนใจของกันและกัน พาลี่มอบชุดนอนที่นางตั้งใจทำตลอด7 วันให้แก่เฉียวเฟิง เฉียวเฟิงหยิบชุดจ้องมองมันหากแต่ในใจคิดได้แต่ ใยชุดที่นางทำถึงไม่ได้สัดส่วนเช่นนี้ แขนสองข้างไม่เท่ากัน ลายมังกรบนตัวเสื้อก็ดูเป็นหนอนดิน ส่วนกางเกงนี่แล้วใหญ่ขาสองข้างมันไม่เท่ากันอย่างแน่นอน นอกจากนั้นมันยังไม่ได้เป็นสัดเป็นส่วนใดๆทั้งสิ้น เฮ้ยเด็กน้อยของข้าพาลี่เจ้าช่าง เฉียวเฟิงถอนหายใจเล็กน้อยทำหน้าครุ่นคิดอยู่ครู่สั้น ไม่ช้ามันก็พบว่าเสื้อผ้าเหล่านี้มีค่ายิ่ง นั่นเพราะสตรีตัวน้อยของมัน พาลี่ที่นิ้วมือทั้งห้าของนางมีแต่ผ้าพันแผล บางจุดก็ยังมีจุดแดงเล็กๆอยู่ นี่แสดงว่าชุดนี้กว่าจะได้มามันคงช่างยากลำบากยิ่ง สำหรับสตรีตัวน้อยนางนี้ของมัน เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้เฉียวเฟิงก็ไม่อาจจะใจร้ายได้ แต่สัญญากับตัวเองว่าจะเก็บชุดนี้เอาไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของตัวเอง ในส่วนของเฉียวเฟิงนั้น สิ่งของแทนใจที่มันจะมอบให้พาลี่นั้น เป็นทองก้อนกลมก้อนหนึ่ง ผู้คนที่มาร่วมงานต่างแปลกใจ นั่นเพราะธรรมเนียมของโลกนี้ สิ่งของในพิธีต้องเป็นของที่ทั้งบุรุษและสตรีเป็นคนจัดทำขึ้นด้วยตัวมันเองเท่านั้น หากแต่เมื่อเฉียวเฟิงหยิบทองก้อนกลมออกมา มันคล้ายกับว่าเฉียวเฟิงไม่มีความตั้งใจต่องานมั่นหมายนี้เลย หากแต่ในครู่ถัดมาผู้คนต่างก็ต้องแปลกใจด้วยสิ่งอัศจรรย์กำลังปรากฏบนมือทั้งสองข้างของเฉียวเฟิง แสงสีทองสว่างจ้า แสงแห่งสรรพธาตุปรากฏ มันเต็มไปด้วยสีสันที่หลากหลายยิ่ง ส่องสว่างงดงามแก่สายตาผู้คน เฉียวเฟิงใช้เคล็ดวิชามากมายควบคุมห้าธาตุ หลอมก้อนทองทรงกลม แปรเปลี่ยนมันเป็นแหวนทองที่มีนางหงส์โบยบินรอบตัวแหวน และด้วยการใช้หลากวิชาที่เกี่ยวกับสรรพธาตุมากมายเช่นนี้ แหวนวงนี้จึงช่างงามวิจิตรายิ่ง จากร้อนจนหลอมละลายสู่เย็น จนถึงจุดที่ทองคำได้รูปพอสวมใส่ ใช้เวลาเพียงไม่กี่อึดใจ ความประหลาดใจนั้นปรากฏต่อผู้คนที่มาร่วมงานยิ่ง แม้แต่ยอดหญิงงามและสวีอันฉีก็ถึงกับมองตาค้างกับเคล็ดวิชาอันแปลกประหลาดเช่นนี้ของเฉียวเฟิง พวกนางและคนในโลกนี้หาได้รู้จักวิชาหลอมสรรพธาตุอันแปลกประหลาดนี้ไม่ สวีอันฉีไม่ช้าก็โค้งหน้าใกล้ยอดหญิงงามก่อนสอบถามว่าเฉียวเฟิงใช้เคล็ดวิชาอะไร แน่นอนยอดหญิงงามก็ไม่อาจจะรู้ เฉียวเฟิงสวมแหวนให้แก่พาลี่ แหวนวงนี้ของเฉียวเฟิงไม่ธรรมดา มันมีความสามารถพิเศษอยู่มาก นั่นเพราะมันสร้างขึ้นโดยใช้ตำราวิชาการหลอมเทพศาสตร์ของเจ้าหมื่นมาร แม้มันจะเป็นแค่ระดับพื้นฐานก็ตาม นอกจากทองก้อนที่ผู้คนเห็นได้โดยทั่วไป แหวนวงนี้มันยังแฝงไปด้วยธาตุพลังของเหล่าสัตว์อสูรอีกสี่ธาตุ แม้มันจะเป็นแก่นธาตุระดับสูงของโลกแห่งนี้ก็ตาม หากแต่คุณสมบัติโดยรวมของมันยังถือว่าต่ำนักในสายตาของเฉียวเฟิง หากแต่เฉียวเฟิงก็พยายามเต็มที่ มันไม่คุ้นชินกับวิชาการหลอมธาตุมากนัก หากแต่สิ่งที่มันทำก็มากพอที่จะทำให้คนนับหมื่นประทับใจในแหวนล้ำค่าวงนี้ ไอเย็นจางๆปรากฏจากตัวแหวน
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ ระบบสังหารเทพ